เปล่า
แน่
พี่เพลิน
จ้า
รำจับนางกับพี่อะไร
เดี๋ยวไปโทรจับนางมึงบ้าปะเนี่ย
ท้องไง
ท้องจ้า
โอ้มีเด็กอยู่ข้างในเนาะ
คุณพ่อ
พี่เดาเดานะคนที่ทำให้เพลินท้องเนี่ยมันต้องเป็นผู้ชายเนาะ นี่เดาสุ่มเดาสุ่มเลยอะ แต่ว่าไอ้เรื่องท้องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนักหนาแล้วมันเป็นกฎของธรรมชาติจ้ะพี่นะเข้าใจหมดทุกอย่างเลยแต่ทีเนี้ยมันต้องมีคนที่รับผิดชอบพี่เพลินต้องรู้อยู่แก่ใจว่าใครทำพี่เพลินท้องถูกไหมจ๊ะ พี่เพลินก็บอกกับพ่อไปว่าใครทำ
พี่เพลินบอกพ่อไม่ได้หรอกจ้า
บอกพ่อไม่ได้ก็บอกไอ้ไผ่
พี่ไพก็บอกไม่ได้จ้า
บอกพ่อไม่ได้บอกไอ้ไผ่ไม่ได้บอกพี่ได้ไหมน้อง
พี่กล้วยพี่เพลินก็บอกไม่ได้จริงๆจ้า
บอกพี่ไม่ได้ทำไมล่ะกลัวพ่อจะอายเขาไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยยอดหน้าเขาแล้ว
ไปไปมาๆก็เลาะมาหากูเนี่ยแหละ
มึงนี่
บอกพ่อไม่ได้บอกใครไม่ได้